ร่างทองของจริง สามสาวทีมชาติไทย ทุบสถิติท็อปโลก VNL สองพันยี่สิบห้า เปิดผลงานเด่น สาวไทยในศึกวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบห้า พรพรรณติดท็อป ห้า มือเซตดีที่สุดบนเวทีโลก จบลงอย่างเป็นทางการสำหรับรอบแรกของการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบห้า โดยทีมชาติไทยคว้าอันดับที่ สิบเจ็ด และสามารถอยู่รอดในลีกสูงสุดได้สำเร็จ หลังจากโชว์ฟอร์มสู้สุดใจในแมตช์สุดท้ายกับทีมชาติแคนาดา แม้จะพ่ายไป สองต่อ สาม เซต แต่ยังเก็บแต้มสำคัญได้เพียงพอ ในทัวร์นาเมนต์นี้ นักตบลูกยางสาวไทยหลายคนสร้างผลงานโดดเด่น โดยหนึ่งในไฮไลท์สำคัญคือฟอร์มยอดเยี่ยมของพรพรรณเกิดปราด มือเซตคนสำคัญของทีม ที่จบรอบแรกด้วยการเป็นอันดับ ห้า ของผู้เล่นที่เซตบอลสำเร็จมากที่สุด ด้วยจำนวน สามร้อยสิบเอ็ด ครั้ง พรพรรณเซตบอลผิดพลาดเพียง หก ครั้งเท่านั้น และมีค่าเฉลี่ยการเซตที่นำไปสู่การทำแต้มอยู่ที่ ยี่สิบห้าจุดเก้าสอง ครั้งต่อแมตช์ ขณะที่เปอร์เซ็นต์ความสำเร็จของการเซตบอลอยู่ที่ สามสิบเอ็ดจุดห้าสี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งนับว่าเป็นผลงานที่โดดเด่นในระดับโลก โดยอันดับหนึ่งในหมวดนี้คือจางซีฉวนจากทีมชาติจีนที่ทำได้ สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ครั้ง อีกหนึ่งผู้เล่นที่ทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจคือพิมพิชยาก๊อกรำ ดาวตบหัวเสาของไทย ซึ่งทำคะแนนจากการโจมตีได้มากที่สุดเป็นอันดับ หก ของลีก ด้วยจำนวน หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด คะแนน โดยมีอัตราความสำเร็จจากการบุกอยู่ที่ สี่สิบจุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ หากรวมคะแนนจากทุกรูปแบบ พิมพิชยาจัดอยู่ในอันดับ เก้า ของผู้เล่นที่ทำแต้มรวมมากที่สุดบนเวทีโลกครั้งนี้ ด้วยคะแนนรวม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด คะแนน แบ่งเป็น หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด แต้มจากการบุก แปด แต้มจากการบล็อก และ สาม แต้มจากการเสิร์ฟ ขณะที่เกมรับก็มีนักกีฬาชาวไทยที่โชว์ฟอร์มยอดเยี่ยมเช่นกัน โดยปิยนุชแป้นน้อย กลายเป็นผู้เล่นที่รับบอลแรกได้สำเร็จมากที่สุดเป็นอันดับ แปด บนเวทีโลก ด้วยจำนวน หกสิบห้า ครั้ง คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ความสำเร็จที่ สามสิบเอ็ดจุดหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ ส่วนผู้ที่ครองอันดับหนึ่งในหมวดนี้คือลีน่า อัลส์ไมเยอร์ จากทีมชาติเยอรมนี ที่รับบอลได้ถึง หนึ่งร้อยหก ครั้ง ศึก VNL สองพันยี่สิบห้า รอบแรกครั้งนี้ จึงสะท้อนถึงศักยภาพของนักวอลเลย์บอลไทย ที่แม้จะเผชิญคู่แข่งระดับโลก แต่ยังสามารถแสดงให้เห็นถึงฝีมือที่ไม่แพ้ชาติใดในเอเชีย และพร้อมพัฒนาสู่ระดับโลกต่อไป แล้วแฟนๆ คิดว่าอย่างไร คอมเมนต์กันเข้ามาบอกหน่อยนะ